Mr.Jones บ้านกระชากหลอน ฉีกทุกกฎหนังสยอง หลอนโดนใจ เทศกาลทริบิก้าฟิล์ม ยกซาร่าโจนกรี๊ดสุดเสียง โดนใจคอหนังเขย่าขวัญรุ่นใหม่ ปี 2014 ได้ชื่อว่าเป็นปีแห่งภาพยนตร์เขย่าขวัญ โดยเฉพาะภาพยนตร์เขย่าขวัญจากผู้กำกับรุ่นใหม่ โดยหนึ่งในกลุ่มผู้กำกับหนังสยองขวัญเลือดใหม่ ที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือคาร์ล มิลเลอร์ ผู้กำกับและนักเขียนบท กับผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเขา Mr.Jones บ้านกระชากหลอน ที่ได้รับเลือกให้ไปฉายโชว์ในเทศกาลภาพยนตร์สำหรับนักทำหนังหน้าใหม่ที่จัดขึ้นโดยโรเบิร์ต เดนิโร ทริบิก้าฟิล์ม โดย Mr.Jones สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของฝันร้ายได้อย่างยอดเยี่ยม ผู้ชมทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์เมื่อได้ชม โดยเฉพาะการแสดงของซาร่าโจนที่แสดงได้หลอนโดนใจ Mr.Jones เป็นเรื่องราวของคู่รักเพนนีและสกอตที่ออกเดินทางไปยังป่าปีศาจเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์สยองขวัญในสไตล์พวกเขา สกอตติดใจตำนานเรื่องเล่าของปีศาจแห่งฝันร้าย แต่หลังจากที่ถ่ายหนังจนเพลิน พวกเขาหลงทางลึกเข้าไปในป่า จนเจอกับบ้านพักประหลาดที่มีบรรยากาศชวนขนหัวลุก ยิ่งตกดึก บรรยากาศก็ยิ่งหลอกหลอน สกอตเริ่มค้นพบความจริง และพบว่าบริเวณสถานที่ที่พวกเขาพักอาศัยอยู่นั้น เป็นที่อยู่ของมิสเตอร์โจนส์ จากทริปสนุกสุดชิลกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่สุดสยอง ที่ทั้งคู่ไม่มีทางเลือก นอกจากจะวิ่งให้เร็วที่สุด หาทางออกให้ไวที่สุด และที่สำคัญไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามง่วงอย่างเด็ดขาด มิสเตอร์โจนส์บ้านกระชากหลอน ฉีกทุกกฎหนังสยอง 19 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์